สวัสดีค่ะพบกับช่างเบนนะคะวันนี้ ได้เกี่ยวกับคุณคุณคุณลูกค้าชื่อคุณคุณ
ชื่อจริงหรือชื่อเล่นชื่อเล่นหรือชื่อเล่นชื่อชื่อแต๋วค่ะ
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ คุณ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 แป๋ว
แต๋วค่ะแต๋วต่อเต่าค่ะ
คุณแต๋ว
คุณแต๋ว
ค่ะ
คุณแต๋วนะคะจากรังสิตรังสิตคลองสองนะคะบ้านบ้านใกล้กับช่างเบนเลย
อ่า อ๋อตามมาตัดผมนะจองคิวมาที่
<laughs> ค่ะ
เวลาบ่ายโมงนะคะก็
บ่ายโมง
ตอนนี้ ช่างเบนก็ตัดไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะคะก็
ค่ะจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วนะคะอันนี้อยู่ในขั้นตอนของการเป่าแล้วก็เก็บทรงนะคะรายละเอียด
ใช่ค่ะ
เช็คความทุยเช็คฐานนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันสักนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่ดูอันนี้เป็นผมเป่าแห้งนะเพื่อนๆยังไม่ได้ไดนะคะเห็นความทุยไหมคะ
ค่ะอันนี้ผมเป่าแห้ง
ทุยไปถึงนู่นเลยคลองสองไปอีกนะ
เลยว่าเขียนเขตไปนะคุณป้า
อืม
เราก็จะ
ค่ะ
deep cutting
deep cutting นะคะปลายๆ
ค่ะ ค่ะนิดนึง
ให้มีความผิวบาง ค่ะดิฉันช่างอู้นะคะขออนุญาตบรรยายเสริมนะคะ
ค่ะเก็บค่ะเก็บไปเรื่อย
ก็เป็นการแต่งทรงเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะซ้ายทีขวาทีนะคะ
ๆค่ะ
เก็บให้เข้ารูปเข้าทรงนะคะให้ลูกค้าเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยผมเรียกมาลาด
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ชีวิตได้ง่ายสระแล้วก็เป่าแห้งนะคะก็จะได้ความทุยความผิวนะคะ
ค่ะ
ถึงจะสั้นนะแต่ก็ต้องมีอะไรมีทุยมีความ
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะเป็นเสียงสัญญาณแจ้งนะครับจาก
ผิว
ค่ะ
จากที่ไหนไม่รู้นะ ช่างเบนซ์ตัดทรงทวิกกี้ นะครับผมขาวจั๊วเลยแล้วก็ช่างอูนะ ใส่เสื้อสีแดง เทก็เดี๋ยวสะพานใหม่ขอถ่ายรูปได้ ทีนี้เราก็มา มาดูเครื่องของเราเลย
อ่ะให้เพื่อนๆได้ชม
ค่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดู
สักห้านาทีสิบนาทีนะ
ลูกค้าดูข้างหลัง
โอเคเดี๋ยวเอากระจกให้ลูกค้าดูข้างหลังนะคะว่า
อ่า
เป็นยังไงความทุย ไปถึงไหนเลยคลองสองคลองสามไปแล้วมั้งป่านนี้
ใช่ค่ะข้างหลัง ความทุยค่ะอันนี้ธรรมชาตินะคะไม่ได้ใดนะ
อันนี้เป็นผมเป่าแห้ง
ค่ะ
ถ้าเดือด
ค่ะความยาวพอไหมคะ
ถูกใจไหมคะ
แก้ครับ
ค่ะค่ะ
โอเค
ความยาวพอไหมคะ ความยาว
แล้วเท่าไหร่
พอค่ะ
พอ
อืม
ความทุย
ลดสอง หรือตัดอะไร
พอ
โอเคนะคะ
โอเคทุยดี
ข้างข้าง ท้ายทอยนี่เอาขึ้นอีกหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะนิดนึงได้
อ่ะนิดเดียว
ได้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 นิดเดียวนะคะลูกค้า
ค่ะ
เอ่อนี่ค่ะด้านซ้ายด้านขวา ด้านขวาเห็นไหมคะลูกค้า
ค่ะ
เห็นเนาะเดี๋ยวขึ้นนิดนึง
ก็ลูกค้าบอกว่ามันหลอมแหลมแหลมนะคือเอาให้สั้นขึ้นไปอีกสักนิดหน่อยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ก็มาตรวจสอบทางด้านขวาด้วยนะ
ไล่เลย
ผมก็อยู่หน้าโรงแรมเห็นนะนะครับ ผมมันสีเหลือง ใส่หน้ากากอนามัยมันเร็วขึ้นนะแต่ว่าตัดอะไร
เพราะว่าตัดทุกวันมันจะ
ได้เพียงอะไรหนึ่ง
ยาวเยอะ
ค่ะ
สัญลักษณ์ของทวิกกี้ก็คืออะไร
เก็บรายละเอียดไปเลย
อวัยวะ ไตหวาน จะแบบเบาหวาน ขึ้นหัวก็ได้นะ เลือกเอา
ผู้หญิงหรือผู้ชายฮะช่างอุ๊เนี่ย
อะไรนะคะ
ช่างอุ๊นี่คือผู้หญิงหรือผู้ชาย
นี่เนี่ยค่ะ คนนี้ค่ะ
นี่ดูค่ะ
ผู้หญิงค่ะ
ใส่สวยใส่ใส่ไทยทอย
เพราะว่าดูในเฟซที่
เสียงเสียงจะห้าวหาญหน่อยใช่ไหมคะ
อยู่ไม่ใช่
ปัดปัดออกไปปัด
หรือว่ายังไงคะมัน
เมื่อก่อนเห็นว่าอยู่กมยี่สิบสี่
ปัดตูด ปัดตูดยกขึ้น เออ
กมยี่สิบสี่
ได้ ใส่ทิ้งเลย
ไม่ใช่นะคะลูกค้า
ใส่สะอาด
ช่างอูอยู่สะพานใหม่นะ
สะอาดเลย
อยู่ถนนพหลโยธินห้าสิบสองนะคะเป็น
ไอ้ที่ลุยเลย
เป็น เป็นผู้หญิงนะคะตัวใหญ่ๆ
นะขึ้นตัวเองนะตอนนี้
<laughs> ก็คือจะ จะอ่านในช่องอะค่ะ อาจจะมีหลายคนนะคะ มีอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้นะคะ มีหลากหลาย
ไอ้ตอนนั้นเขาลงในเฟซว่ารับสอน
แล้วก็ ถึงก่อนอยู่บริการ
อ๋อค่ะ
รับสอนบล็อกทุย
แล้วตัดแล้วหมดเลยครับ งั้นก่อน
ค่ะ
ไม่ต้องธรรมชาติเนาะก่อนเดียว ได้ได้ก็ที่จะเอาไว้กันศาสตร์ไหมหรือจะเอาเสยสลับบ้าน
จะมีสาขาเยอะใช่ไหมคะ
มีที่เดียวค่ะลูกค้า มีที่เดียว
ชอบเสยก็จะใส่ที่เสยก็เสยเลยนะ
มีที่สะพานใหม่ที่เดียวค่ะ
ชื่อก็ได้ชื่อก็ได้
เออเอาตามใจพี่แล้วกันเอา up to you up to you
อืม
ครับทีนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็มาตรวจสอบดูว่า
เรียบร้อยแล้วนะคะ ไทยทอย
ที่เรา
เดี๋ยวเราก็จะทำการ
ใครจะทำเราจะ
ไดจัดทรงนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ
เออที่เหลือได้
ให้สวยๆ
อ๋อ
แต่ที่มันไหน
เลย
เข้าได้ยังไงคะ
อืม
ได้
แบบหมดเนาะ
ก็ให้มีวอลลุ่มนิดนึงนะผมลูกค้าตรงนะคะ แล้วเดี๋ยวดูช่างเบ้น
ที่เดิมตัดนะ
เซตทรง นะคะ
บางคนมีตัดให้
ก็ช่างเบ้นก็เป็น
ตัดไหม
ช่างแต่งหน้าเกล้าผมด้วยนะ
คิดเองดูเองพี่
ก็ จะจ้างนะคะ ติดต่องาน
อ่
ค่ะ
ไปแต่งหน้าเป็นทีมนะคะเชียร์ลีดเดอร์
า
ตอนนี้ก็จะเริ่มมีงานโรงเรียน แล้วก็มีงานต่างๆได้แล้วนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ตามนี้เลยค่ะ
อ่าศูนย์เก้าสี่ค่ะ
อ๋อพี่พรเล็กใหม่
ห้าหกเก้าแปดสามแปดสามค่ะ
อ่า อันนี้เป็นเบอร์ช่างเบ้นโดยตรงนะ หรือว่าจะติดต่อประสานงานผ่าน
ค่ะ
เล็กทรงไหม
ทางช่างอูก็ได้นะคะเบอร์โทร
ค่
ชอบไหม
เดี๋ยวจะแนบไว้ใต้ลิงก์นะ
ะ
สบายหัวไหม
ก็ให้คุยกันเองเลยนะคะ เรื่อง
นี่คือต่อแห้งอยู่บ้านนะ
อัตราค่าบริการทั้งหลายนะคะ
จำลองเหตุการณ์ว่าไม่ได้ผมนะครับ
อืม
เป็นทีมคนเดียวก็ติดต่อมาได้
เดี๋ยวสระผมเสร็จแล้วพี่สบาย
ค่ะ
เลยนะคะ
พึบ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  มันก็ได้แบบนี้
โอ้โห ดูทุย
ผมอยากโศกมีข้อดีและข้อเสีย
ทุยมาก
ข้อดีคือไม่ต้องใดมันก็
มากมาย ทุยมากมาย
ยกอยู่แล้วก็มันก็มีรอน
ท่านใดที่จะตัดผมนะคะ กับช่างเบนซ์นะคะสำรองคิวนะ
แต่ต้องตัดให้มันให้มันได้ทรงนะ
อย่าจู่โจมมานะคะเนื่องจากทุก
มันถึงจะ
อ่า
วันนะคะ ช่างเบนซ์ก็จะมีคิวตัดผมนะคะ
มันถึงจะ
ตั้งแต่สิบโมงนะคะ
เขาเรียกว่าทรง
ถึงห้าโมงเย็นนะ สำรองคิวได้ทุกวันเลยนะคะ
พอดีไหมลากไซข้างหลังอ่ะ
ท่านอยากได้ทุย
หรือจะสั้นไปเลยเป็นรองทรงผู้หญิงไปเลย
ทุยแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาเลย
มันก็จะเป็นนะ
กลับบ้านได้ทุยแน่นอน
ก็ตัดสินใจเลยพี่ เอาลุยเลยลุยเลย
อืม
รีบตัดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนใจ
จัดทรงส่งเสริมนะคะ ให้
ได้เดี๋ยวตัดให้
การตัดผมตัดซอยของเรานะคะ
ตัดให้
เด่นชัด
นะครับ นี่ผมไม่ได้ยุนะลูกค้าตั ไถริ้วไปเลย
นะคะหนีบนะคะช่างเบนจะหนีบโค้ง
ไม่ผมผู้หญิงนะครับไม่เหมาะที่จะไปไถปัตตาเลี่ยน
หนีบโค้งนะคะ
ให้มันเป็นรองทรงหัวผู้ชายไม่ได้นะ เพราะว่า
หนีบโค้งให้ผมมันดูมีวอลลุ่ม
เราจะต้องตัดให้มันมีความหวาน
นะคะ
อืม
ความนุ่ม
คือให้มันโค้งสักเล็กน้อยหรือว่าให้มันแบบเป็น
แต่สั้นนะมันมันเป็นรองทรง มันเป็นลูกผสมนะครับ
ลอนหยิกๆแบบคลายๆก็ได้นะคะ
เป็นรองทรงผู้หญิงผสม Twiggy นะ
ก็จะดูผมเยอะขึ้น
ลูกผสมนะ นี่ก็หน้างานจริงๆนะครับ นะ พออะไร พอลูกค้าสั่งแล้วอยากสั้นขึ้นมา เราต้องมาแต่งคืนใหม่แล้ว งานงอกขึ้นมาอีก เราก็ต้องทำด้วยความเร็ว
นะหนีบแล้วก็โค้งมือขึ้น นะคะ
อันนี้นะครับอันนี้เราก็
ง่ายๆ
ยกมา พี่ก็จะบิดหัวเหมือนเราใช่ไหมเราก็แต่ง แต่งทรงออกไป แล้วก็มาเอาออกอีกนะครับตรงนี้ เพราะทรงมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยนิดเดียว
รับ
แค่แค่สั้นขึ้นมานิดเดียว
สอนเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะ
ทุกอย่าง
ด้วยค่ะ
รับค่ะ
แล้วไปโรงเรียนไหนมาบ้างคะเนี่ย
ทำใหม่
ก็โรงเรียนแถวแถบทางคลองสองนี่ก็ฟาดมาหมดแล้วล่ะค่ะคุณป้า
สวนกุหลาบไปหรือเปล่า
สวนกุหลาบยังไม่เคยไปไปยังคะ
มีค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว
เอาไปมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อเหรอ
ทั่วราชอาณาจักร
ส่วนมากจะเป็นงานราชการของลูกค้าพวกกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะ
อืม
กระทรวงทหารอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะค่ะ
คือไปแต่งเป็นทีมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นแบบ
เหมาเหมาไปจะแต่งแบบห้าคนสิบคนเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
วันสำคัญสำคัญเนาะมีวันสัมมนามีงานจัดเลี้ยงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นจำเนียงกีฬาสีในกรมอะไรอย่างเงี้ยจะ
ค่ะ
กีฬาสี
เยอะค่ะ
ก็ช่างเบนซ์เขาจะมีทีมนะไม่ได้ไปคนเดียวใช่ไหมช่างเบนซ์
ใช่ค่ะมีทีมค่ะ
เขาจะมีทีมช่างแต่งหน้านะคะของเขานะ
เพราะว่ามีหลานเรียนอยู่สวนกุหลาบ
อ๋อ
มหนึ่งมสอง
อ่าถ้ามีงานอะไรแต่งหน้านะคะทำผมก็ติดต่อมาได้นะคะ
นี่เราต้องลด ลดความยาว ได้แกนตัวรับ
สวนกุหลาบก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะ
พอแล้ว
อ่า
ประมาณนี้พี่ผมต้องบีบสั้นขึ้นมานิดนะ เพราะข้างหลังมันสั้นขึ้นตรงนี้เราต้องสั้น
ห้องนี้อยู่มานานหรือยังคะ
เอ่อที่นี่เหรอคะ
เออ
นานแล้วค่ะอยู่มายี่สิบห้าปีแล้วนะคะ
อืม ช่างช่างผู้ชายคนนั้นเขาชื่ออะไรนะ
อัพไซด์ดาว
เอ่อชื่อช่างอาจารย์ใหญ่ค่ะ
อาจารย์ใหญ่
ใช่ชื่ออาจารย์ใหญ่ ช่างใหญ่
เอาขึ้นมา
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเหรอคะ
พอ ทุกคนยังไม่ตัดเลย ใช่ ทำได้ไหมอ่ะสี่แถวใช่ไหมแถวที่หนึ่งสองสามสี่เอาเลื่อนมา
ก็จะทำให้ผมเนี่ยเกิด
ปัตเตอร์เลียนอยู่ไหน
วอลลุ่มนะคะ มีความโค้ง
ข้างบนยังไม่ตัดเลย
ความเว้านะคะ ให้ดูเนื้อ
ไปซักไปเสียบ ไปเสียบสายชาร์จแล้วพี่ก็มาปัดกวาดแล้วพี่ก็จะบอกว่าเสร็จใช่ไหม เอาเข้ามา
มีเนื้อผมเห็นไหมคะ
มาเจอมา เสียบเลย
เห็นไหม ดูมีเนื้อผมผมเยอะ
จำได้ไหมอาจารย์เบียร์สอนเมื่อกี้อ่ะ หรือลืมหมดแล้ว
ผมเยอะขึ้น
ทำยังไงเสียบ หวีขาวมา ใช้หวีด้านไหน อ่าด้านไหนตอบ ด้านห่าง กี่แถว
สี่แถว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
จำได้ไหมเนี่ยที่อาจารย์เบี้ยสอนอ่ะ หนึ่งอะไร สามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้คือแถวที่อะไร
แถวที่
ตอบ
แถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่ง
แถวที่อะไร แถวที่สองอยู่ไหน
ตรงกลาง
อยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
โดยใช้ไกด์ไลน์แถวที่
ที่หนึ่ง
เป็นเกณฑ์
โอเค
ลุยแล้วแต่ดวงวัดเอาเตรียมจีวรมาด้วย
เดี๋ยวเราก็จะใส่อะไร แว็กสเปรย์
ใส่แว็กได้นะคะลูกค้า
จัดเต็มเลยค่ะเอาให้ถึงของสามของสองไปเลย
คอยคอย คอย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  คอยคอย คอยคอยคอย
มาแล้วค่ะ
ใส่แว็กนิดนึงค่ะ
แว็กมาแล้วค่ะ แว็กมาแล้วมาแล้วค่ะ
รูปไปเลย
ตรงนี้ก็ต้องอะไร
แว็ก
สั้นลงนิดนึง เป็นลูกค้าสั่งสั้นคลิกเดียว ลวนลวนทั้งระบบเลย
แว็กนี่มันทำให้ผมร่วงเหรอคะ
เราก็อย่าไปอารมณ์เสียนะเป็นช่างเราต้องสอนให้มันถูก
ไม่ค่ะลูกค้าเหมือนเป็นตัว
ความเป็นกำลังใจลูกค้าเป็นไร
เกาะให้ผมมันเซตทรงอยู่ทรงอย่างเงี้ยครับ
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะอย่าไปพูดอะไร
เลยไม่ต้องใช้สเปรย์ใช่ไหม
เออใช่ ใช่อาจอาจจะอาจจะใช้สเปรย์ช่วยนิดหน่อย
สวยงาม
ให้เสยให้เสยขึ้นเลยไหมคะ ให้เสยขึ้นเลยนะคะลูกค้า
ได้ไม่ต้องหาเรื่องอะไร ตัดขึ้นหน่อยๆนะ ให้มันอะไรให้มันเหมือนกับข้างซ้าย หนึ่งสองสามสองรัวเลย รัว รัว เราเลยหน้างานจริงๆเลย หน้างานจริงๆมีบวกลบใช่ไหม มีบวกลบ
เอาสเปรย์ไหมคะลูกค้า
ก็ ตรวจนะ ยาวเห็นไหมตรงนี้มันยาว
อ๋อ
ไม่ใส่ก็ได้มั้ง
ไม่ใส่เนาะ
มีสายส่งนะพี่
ไม่ใส่
ให้มันปิดปกหูนะครับ ตอนนี้ก็แก้งานเสร็จแล้ว
โอเคสำหรับท่านไหนนะคะ
โอเคค่ะ
จะสำรองคิวตัดผมนะคะก็สำรองคิวได้ที่เบอร์
ไม่ใช่เปิดหูครึ่งนึงนะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หกสองห้าสี่แปด
พยายามต้องที่ดี
สาม เก้า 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 นะคะ
สอง
จะตัดผมกับอาจารย์ใหญ่นะคะ
ค่ะ
หัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ช่างอูหัวละ แปดร้อย นะคะ ช่างเบนหัวละ ห้าร้อย นะคะ สำรองคิวได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอสอนตัดผม นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดินดูจอน
เอาฝั่งนี้เนาะปัดมาฝั่งนี้
จอนด้านซ้ายผมอ่ะ ขวาลูกค้ายาว ยาว ชิด
ได้ไหมคะ ปัดนิดนึง
ค่ะ น่าจะตกลงมาหน่อย
ป้าบอกขอย้อยๆหน่อย ปิดหน้าผากนิดนึง ก็จัด
อิ่มแล้วเหรอพี่กาแฟ
ทรงนะคะ
พี่ไปนอนรอที่เตียงก็ได้ มันเดี๋ยวให้ช่างตามไป
อาจจะเป็น
เอาละเดี๋ยวจะลงสเปรย์
ทีนี้มาจัดการอะไรผมที่มันย้อนเนี่ยตรงนี้
นะคะนิดนึง
เห็นไหมย้อนเนี่ยปัตเตอร์เลียนตวัดขึ้น แต่ตวัดเยอะนะเดี๋ยวฐานตรงหายอีก แต่งไม่รู้ตัวเลยรู้ตัวรีวิว
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากทรงผมทรง Twiggy บายช่างเบนซ์ไว้ด้วยนะคะ สำรองจองคิวได้ทุกวันเลยนะ โอเค ขอบคุณคุณลูกค้านะคะขอให้คุณลูกค้าเดินทางปลอดกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอให้อายุยืนๆนะคะ รอดพ้นจากโควิดนะคะ แล้วก็ขอให้ลูกค้าร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะคะ
จอนเท่ากันแล้ว
โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณช่างเบนซ์ด้วยนะค
ทีนี้เราก็วัดให้
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ไหนข้างหลังพี่ ยังไง พอไหมสะใจไหมความสั้น มองเห็น